เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน เดย์เจ็ดสิบแปด เอ้ยแปดสิบเจ็ดสิเจ็ดสิบแปดอะไรวะ มา อู้ อืม แต่แล้วก็เหมือนเดิม เริ่มจาก ไฮดูก่อนวันนี้ เพราะว่าเราเข้ามาเจอไฮด้า เสร็จแล้วก็ไปอารีนา ลุยรอดสิบตา เดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อย กลับไปเลโตะเหมือนเดิม แล้วก็ น้องบัว มาโดนพี่ซัดซะหน่อย เสร็จแล้วก็ ศึกสวงสวรรค์ ซื้อดาบก่อนเลย ห้าดาบปั๊บ เสร็จแล้วก็ลุยโลด
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
สิบห้าตา เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปกันต่อที่ มังกร ตัวสุดท้ายซัดมัน
เสร็จแล้วก็ ไปหวดกับเห็บต่อ แล้วก็ไม่ต้องเลือกเยอะ ก็เข้ามาแล้วก็เห็ดน้ำเงินเลย แล้วก็ซัดเข้าให้
โอ้
เรียบร้อย
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
อืม ครบแล้วสองตา ก็ ด้านนี้ก็หมดแล้วปะโอเค ไปต่อกันที่อันนี้ ปั๊บ แล้วก็อันนี้ ปั๊บ แล้วก็ ร้านค้า
มีของ สวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ไปเพชรแล้วก็กุญแจต่อ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยน ใบ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
รูบี้ รับไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็ซื้อหนึ่งชุด แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ซื้ออีกหนึ่งชุด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อืม แล้วก็ที่เหลือก็ โอเค หมดไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ซื้อเลยเหมา
อุ๊ย เลือกได้ดี
แล้วก็กิว
ถ้าผนึกกำลังมั่นคง
โต
ศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะได้
รับไป มิชชั่นกิว เรียกอัศวินสองครั้ง ไปก่อนเลย หนึ่งชุดเลย
ขอให้โชคดีนะ
ออกให้หน่อยได้ไหม ลีน่าอยากได้ลีน่าสี่หก รออีลี น่าโอเค <sighs> ไม่มีแสง บอดกินเต็ม
เกียรติยศ จงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสม
ไปกันต่อ อัปเกรดอัศวินสิบครั้งเหรอ ไปไอ้แก๊งสี่ดาวลุยโลด ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปต่อเฮ้ยมึงเหลือเยอะเกินเหลือสามเลยเหรอ เฮ้ย เอากูสุดเลยแน่ โอ้เหลือสองก็ยังโอเค ปั๊บ อืม พี่เหลือแต่สามมาพี่เอาสุดเลยแน่ พี่ตัวสุดท้ายโอ้ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วมั้งลุย ดูทีสี่ตัวมึงได้ งงว่ะ รับไป หนึ่ง สองสามสี่ ไปเสร็จแล้วก็
ผนึกกำลังมั่นคงศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะ
นี่ ชิงประซับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยัง
ลุยโลด เรียบร้อย เออ ไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ขึ้นหลานสักทีวะ
ผนึก
เซ็งวะ มาตี ป่าแทโอต่อ ลุย
การชำระล้างเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
จงกลับไปในที่ของแกซะ
ไปเป่าก่อนเลยหนึ่งที เสร็จแล้วก็ มึงเร่งมากูบัฟ บัฟปรับ แล้วก็ฉีดรีฉีด บัก ฉีด
พลังแห่งการทำลาย
รี บัฟฉีด
ความมืดอันเปล่งประกาย
รี
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
บัฟ แล้วกูฉีด และกูฉีด
พลังของ
บัง รีฉีด
ลงโทษประหาร
รี ฉีดไป ยีด
สิโรรา
ตูม
พลังแห่งการทำลาย
โอเค ก็บิสกิตลบ ไป บิสกิตจัดการสังหาร บะ ไปแทงจึกจึกจึกเจ๊ นกอีก๋อยบินโฉบหัวมัน อือ
ชิว เสร็จแล้วก็ ไม้ไผ่ บ้องไม้ไผ่เข้าหัว แบะ
ตกรางวัล
แล้วก็ลุยโลด ยูริป่ามัน อืมอืม ดัก แล้วก็ป่าไผ่
อยากลองดี
ตุ้ม อะไรวะทำไมถึงไม่ติดคีย์อะพี่ อีกทีหนึ่ง ยาฮู ได้โล่มากันตายเว้ย แล้วก็ปาลูกบอล
หนวกหูชะมัด
ตุ้ม อ๋อแทงมันจึกจึกจึก
อย่างงดงาม
อืม นกฟีนิกซ์ไป
มาเล่นกันไหม
จึ๊ก ตุ้ม แล้วก็ไปเลย บังอันนี้มันน่าจะแรงกว่าอันนี้ป่าวะ โอเค ล้านสี่ห้าหมื่น ขอกดต่อแป๊บขอเคลียร์ให้หมดก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อยากได้
เรียบร้อยตาสุดท้าย อือฮึก็ประมาณนี้แหละได้ล้านสี่ อืมไม่รู้อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ
อู้
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้วก็ หมากรุก รอบที่หนึ่ง เอา เออช่างแม่ง มือไปโดนข้างล่าง ปั๊บ แล้วก็ปั๊บ โอ้ยกาหารไม่โผล่เลยพี่ นะมากันเลี้ยง ตุ๊กตุง อ้าย อืมอันนี้หมดแล้วมา นี่ไม่มีเลยเลย อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ไม่ไม่ ไม่ไม่โอ้ไม่มีอะไรเลย โอเค อ๋อมานี่ก่อน ขออนุญาต สองตาเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อยครบแล้วไป สรุปวันนี้ ไม่มีอะไรคืบหน้าเข้ามาเหมือนเดิมเคลียร์ของแล้วก็ไปอ๋อวันนี้มีเพิ่มคือ เคลียร์ไอ้ บอสกิวอะเพราะว่า มันจะเต็มแล้วก็เลยเคลียร์ไปให้หมดเลยโอเค ไปเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย อุ๊ยก่อนไปแวะมาเอาของฟรีก่อน มา ไหนอะ ของผมอะ กุญแจสามสิบดอก ก็ ไม่แย่
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
รับไป เสร็จแล้วก็ไปนอนกันเถอะ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ ปุย